สับสนกันไปหมดแล้วเรื่องของ Digital Wallet อันว่าจัดให้อธิบายแบบนี้ คือมันไม่ได้มีอะไรใหม่เลย วันนี้ถ้าฟังจากคุณพิชัย รองนายกรัฐมนตรีคลังกับรัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์ก็อธิบายชัดเจน ไม่ได้มีอะไรใหม่เลยไทม์ไลน์ยังคงเหมือนเดิม คือคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ แล้วก็ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ คุณก็ยังคงได้เงินสดในไทม์ไลน์เดิม คือประมาณสักตรุษจีน หรือประมาณสัก29 มกราคมช่วงนี้ ประมาณนี้แต่จะสามารถตรวจสอบรายชื่อได้เมื่อไรอะไรยังไงเขายังไม่บอกมิฉะนั้นกลุ่มนี้รอไปก่อน กลุ่มนี้สบายใจได้ ส่วนที่มีอะไรใหม่ก็คือ รัฐมนตรีประเสริฐรัฐมนตรีดีท่านก็บอกว่า อ้าวตอนนี้ได้บริษัทมาพัฒนาระบบดิจิทัลแล้วประมาณมีนาคมคนก็ตกใจเฮ้ยมีนาคมจะได้แล้วเหรอไม่ใช่ มีบริษัทขึ้นมาพัฒนาระบบมีนาคมแล้วจะต้องมีการทดลองระบบนู่นนี่นั่นเพราะเฟสต่อไปก็คือคนที่อายุ16ปีถึง59ปีที่คุณลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วมันจะต้องได้เป็นดิจิตอลไม่ได้ได้เป็นเงินสดไงเขาก็เลยต้องเอาบริษัทเนี้ยมาพัฒนาตั้งแต่มีนาแต่ไทม์ไลน์ที่คาดว่านะใช้คำว่าคาดว่านะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแล้วกันไทม์ไลน์ที่จะได้เงินไอ้ดิจิตอลก้อนนี้น่าจะอยู่ที่เมษาถึงมิถุนาซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงไม่รู้เพราะณวันนี้ข้อมูลมีประมาณเท่านี้ โอเคไหมไม่ต้องตกใจมันแค่ประมาณนี้เองส่วนหลายคนก็ตกใจอีกว่าเอาแล้วกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้ไหมอะไรยังไงรออย่างเดียว เฟส3คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอายุ16ปีถึง59รอ คนที่ไม่ได้ลงทะเบียน ผ่านแอปทางรัฐไม่มีสมาร์ทโฟนตกหล่นรอแค่นี้เองทีนี้พอพูดถึง ดิจิตอลวอลเล็ตกับแอปทางรัฐคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเฮ้ยระบบมันล่มหรือเปล่าเข้าไปตรวจสอบข้อมูลอะไรไม่ได้เลยฟังครับ คนเปิดแอปทางรัฐเข้ามาตกอกตกใจกันใหญ่เลย เพราะว่าพอเข้าไปเนี่ยกดตรวจสอบสถานะพอตรวจสอบสถานะเสร็จสับปั๊บ มันดันขึ้นว่าขณะนี้ หมดการลงทะเบียน นี่ไง หมดการลงทะเบียนทุกคนก็ตกใจแล้วว่าเฮ้ยระบบเป็นยังไงชื่อเราลงไม่ได้อะไรยังไงหรือเปล่าไม่ต้องตกใจใจเย็นๆอย่าเพิ่งตื่นตูมเพราะคุณเนี่ยไม่ได้เข้าระบบแอปทางรัฐเพราะลืมไปแล้วมันจะได้หรือไม่ได้คุณก็ไม่ได้เข้านานพอไม่ได้เข้านานระบบมันจะปิดตัวเองโดยอัตโนมัติแต่ถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีเพียงแค่ทำแบบนี้ อ้าวสังเกตไหมคุณก็เข้าไปสู่ระบบด้านขวามือด้านบนจะเขียนไหมเข้าสู่ระบบผมวงไว้ให้แล้วทำตาม เข้าสู่ระบบอ้าวพอคุณกดเข้าสู่ระบบเสร็จสับปั๊บ มันก็จะให้คุณใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณใส่รหัสถูกไหมใส่รหัส ถ้าเข้าไม่ได้ ไปเชื่อมโยงคืออันนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันมันบอกรหัสผิดรหัสผิดไม่เป็นไรไปที่ให้เชื่อมต่อด้วยแอปไทยดีถ้าเชื่อมต่อด้วยแอปไทยดีมันจะง่ายมากมันก็จะเข้าสู่ระบบเลย แล้วมันก็จะนี่ไง อยู่ขั้นตอนที่3คนที่อยู่ขั้นตอนที่3คือปกติเท่านั้นเองไม่ต้องตกใจ โอเคนะเข้าใจทุกคนผมพยายามจะอธิบายให้ช้าเพราะว่ามีพ่อพ่อแม่แม่หลายคนบอกคุณอนุวัฒน์ช่วยพูดช้าๆหน่อยอ้าวผมพูดช้าแล้วนะ ฟังให้จบคลิป โอเคไหม โอเคขอบคุณครับ